titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ละครโทรทัศน์เรื่องคุณคือปาฏิหาริย์แห่งรัก ซึ่งกำลังออกอากาศทางช่องหูหนานเซทเทไลท์ทีวี เป็นซีรีส์ทางโทรทัศน์เกี่ยวกับอารมณ์ในเมืองสมัยใหม่ ที่นำแสดงโดยสองดาราดังเซียวจ้านและหยางจือ ละครเรื่องนี้ถ่ายทำมาสองปีแล้ว ซึ่งมีการพลิกผันอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดก็สามารถออกอากาศได้แล้วในตอนนี้ ซึ่งก็ได้ดึงดูดความสนใจจากผู้ชมจำนวนมาก ปัจจุบันความนิยมในเครือข่ายของเรื่องนี้ก็พุ่งกระฉูด ตัวอย่างสุดท้ายของละครเรื่องนี้มีผู้เข้าชมสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบ ล้านครั้ง และจำนวนการออกอากาศสะสมสูงเกิน เจ็ดร้อย ล้านครั้งใน สาม วัน มีการจองมากกว่า เจ็ด ล้านครั้ง ได้ออกอากาศพร้อมกันใน หก ประเทศและภูมิภาค ติดอันดับแรกในรายชื่อเทรนด์ สิบ ประเทศ จำนวนการออกอากาศสำหรับละครหลายเรื่อง ยังไม่ถึงจำนวนนี้ที่เพิ่งออกอากาศเป็นเวลา สาม วัน คะแนนของเรื่องนี้ของ Tencent ก็คือ เอท พลัส เมื่อรายชื่อละครเรื่องนี้ประกาศว่าจะออกอากาศในปี สองพันยี่สิบ ได้ติดอันดับหนึ่งในหมวดละครโรแมนติก แม้จะไม่มีการให้คะแนนแต่จำนวนผู้เข้าร่วมแสดงความคิดเห็น ก็มีสูงถึง สี่หมื่น คน ละครเรื่องนี้ยังได้คว้าแชมป์ใน ห้า รายการใหญ่อีกด้วย ได้แก่ Drama Daily Broadcasting List Drama Popularity Index List Drama Network Popularity List Drama Drama List ดัชนีตัวละครตอนและดัชนีการเล่นตอน ประการแรกก็คือปริมาณการออกอากาศในวันแรกของแพลตฟอร์มสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านครั้ง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ในวันที่สองมียอดการดูสูงถึง แปดสิบหกจุดเก้าหนึ่ง ล้านวิว และในวันที่สามก็ทะลุ หนึ่งร้อยสาม ล้านวิว ทำให้ยอดสะสมรวมอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้า ล้านวิว เนื่องจากยอดที่กล่าวมาข้างต้นไม่นับรวมเวอร์ชันทีวีของ Tencent เข้าไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลอย่างเป็นทางการของปริมาณการเล่นในวันเดียว ของวันที่สองก็คือ แปดสิบหกจุดเก้าหนึ่ง ล้านวิว หากเพิ่มเวอร์ชันทีวีอีก สิบสี่ ล้านวิว ปริมาณการเล่นวันเดียวจะสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านวิวอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างมาก ดังนั้นใครที่ดูเวอร์ชันทีวีแล้ว อย่าลืมเข้าไปดูเวอร์ชันปกติที่ออกอากาศในตอนสามทุ่มด้วยนะคะ จากเรตติ้งในสองตอนแรกได้คว้าอันดับแรกใน ห้า รายการ ทั้งหมดนี้เป็นผลงานที่ดีที่สุด มันคือจุดสูงสุดของ Hot Search ในวันแรกของการออกอากาศของละครเรื่องนี้ มีผลงานดีๆออกมามากมาย และข้อมูลที่ออกอากาศในวันถัดไป ก็มีเซอร์ไพรส์อีกมากเช่นเดียวกัน ความนิยมของเหมาเหยียนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจาก เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ในวันแรก เป็น เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ในวันที่สอง และในวันที่สามอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยสี่สิบหก และมุ่งเข้าสู่ หนึ่งหมื่น อีกต่อไป ซึ่งสามารถแซงหน้าละครฮิตอีกหลายเรื่อง รวมถึงได้ทำลายสถิติของตำนานจอมยุทธภูตถังซาน ที่ครองอันดับสูงสุดในอันดับที่หนึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยคะแนน เก้าพันแปดร้อยสิบ อีกด้วย เรียกได้ว่าเซียวจ้านเท่านั้นที่สามารถชนะเซียวจ้านได้ นอกจากนี้ดัชนี WeChat ของเรื่องนี้ได้สร้างสถิติใหม่ ในขณะที่ Anti Black Storm มียอด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้าน The Beginning หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้าน The World สามร้อยสี่สิบเก้า ล้าน และคุณคือปฏิญาณแห่งรัก มียอดทะลุ หนึ่งร้อย ล้านในวันแรกที่ออกอากาศ นับได้ว่าเป็นการสร้างสถิติใหม่ ในการจัดอันดับดาวของหูหนานแซทเทลไลท์ทีวี ละครเรื่องนี้ได้เพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ในวันแรก ในวันที่สองเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ และในวันที่สามเพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีอย่างแท้จริง Data Win และเรตติ้งพุ่งสูงขึ้น ทำลายสถิติบนเวยป๋อ เมาเหยียนขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุด โดยได้ผลงานที่ได้รับความนิยมสูงสุดบนแพลตฟอร์มในปีนี้ Data Win ทำลายสถิติ สองจุดศูนย์ ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของละครทีวีในวันแรก เพิ่มขึ้นเป็น สองจุดสาม ในวันถัดไป และในวันที่สามเพิ่มขึ้นเป็น สองจุดสี่ บทบาทของเซียวจ้านและหยางจือคิดเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากันในวันที่สอง ซึ่งก็น่าประหลาดใจมากจริงๆ ในวันที่สามเซียวจ้านขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หยางจือคิดเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และในขณะเดียวกันตวนทีวีก็ยังรั้งอันดับหนึ่งในด้านเรตติ้ง ด้วยเรตติ้งสูงสุด ศูนย์จุดเจ็ด ในความสนใจแบบเรียลไทม์ของรายการสดทางทีวีของเรื่องนี้ ของหูหนานแซทเทลไลท์ทีวี มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์สี่สี่สี่เปอร์เซ็นต์ และส่วนแบ่งการตลาด สี่จุดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในบางช่วงของผลการออกอากาศของทีวีดาวเทียม ตัดสินจากเรตติ้งดาราในวันแรก ตอนจบสุดท้ายของหูหนานแซทเทลไลท์ทีวีก็คือ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และในบางช่วงอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ได้พุ่งขึ้นเป็นเส้นตรงในรายงานของเมาเหยียน และ Data Win ก็ขึ้นสู่จุดสูงสุดสองรายการ ในโต๊ะบานบนแพลตฟอร์มโซเชียลที่มีการแยกครั้งแรก ทำคะแนนได้สูงถึง แปดจุดสาม และค่าความนิยมเกือบจะแตะที่ หนึ่งร้อย ด้วยคะแนน เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ต้องบอกว่าละครเรื่องนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก ตามข่าวล่าสุดที่เผยแพร่โดยรายการวีลิส ซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในรายการ และทำคะแนนได้ แปดสิบสามจุดสี่เจ็ด คะแนนในวันแรกของคุณหมอกู้เว่ยที่รับบทโดยเซียวจ้าน ทำคะแนนได้ แปดจุดเก้าสาม หลินจือเซียวที่รับบทโดยหยางจือ มาเป็นอันดับสองด้วยคะแนน แปดจุดหกสอง และผลการออกอากาศทางเว็บก็น่ายินดีไม่แพ้กัน ในรายการละครทางอินเทอร์เน็ต ละครเรื่องนี้ยังครองอันดับหนึ่ง และยังติดอันดับหกในช่อง ซี ซี ที วี อีกด้วย แซงหน้าช่อง ซี ซี ที วี ห้า และช่องข่าว ซี ซี ที วี และห่างจากช่อง ซี ซี ที วี หนึ่ง เพียงหนึ่งก้าวเท่านั้น นอกจากนี้หลังจากการออกอากาศครั้งแรก ยังได้ออกอากาศซ้ำในรอบที่สองในวันรุ่งขึ้น ทางทีวีดาวเทียมหูหนานอีกด้วย สถานการณ์ดังกล่าวนี้ค่อนข้างหาได้ยากมากจริงๆ แม้ว่าจะอยู่ในทีวีดาวเทียมเครื่องเดียวกัน แต่เวลาและแผนการกำหนดเวลาที่แตกต่างกัน ก็เพียงพอแล้วที่จะแสดงให้เห็นว่าแพลตฟอร์มให้ความสำคัญกับละครเรื่องนี้มากแค่ไหน ไม่ว่าจะจากทีวีดาวเทียมหรือผลการออกอากาศทางเว็บ ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่ซีรีส์เรื่องนี้จะระเบิด และเหตุผลที่ระเบิดนอกจาก double top stream ของหยางจือและเสี่ยวจ้านแล้ว เนื้อเรื่องก็ดีมากเช่นเดียวกัน ในฐานะผู้อำนวยการของสำนักวิชาการ พ่อที่มีวินัยที่เข้มงวดกับลูกสาวของเขา และลูกสาวของเขาได้รับแรงกดดันอย่างมากตั้งแต่วัยเด็ก ดังนั้นในตอนแรกจึงมีฉากร้องไห้ของหยางจือบ่อยครั้ง โดยทั่วไปแล้วละครทางการแพทย์หลายเรื่องมักอยู่ในรูปของละครที่มีหมอ เป็นแกนนำและมีผู้ป่วยเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นการเปิดเผยรายละเอียด เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณหมอกู้และครอบครัวของหลินจือเซียว ด้วยรายละเอียดที่มากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เราได้เห็นรายละเอียดมากมายที่ใกล้เคียงกับชีวิตของคนทั่วไปมากขึ้น พร้อมความรู้สึกที่แข็งแกร่งของนักแสดง เนื่องจากบทสนทนาเป็นธรรมชาติมาก ราวกับว่าคุณหมอกู้กำลังยืนอยู่ต่อหน้าเรา จากมุมมองของแฟนหนุ่มคนนี้ทำให้แฟนๆหลายคนรู้สึกเหมือนกับว่า เขากำลังตกหลุมรักคุณหมอกู้เหวยไปโดยไม่รู้ตัว พูดง่ายๆก็คือเราโดนเซียวจ้านตกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อพิจารณาจากบัญชีเหวยปอของเซียวจ้านได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมาก นับหมื่นกว่าคนต่อวันในสามวันที่ออกอากาศ พร้อมข้อความว่าดาราบันเทิงนำหรือเพิ่มแฟนคลับได้ทะยานขึ้น ซึ่งล่าสุดก็คือ ยี่สิบเก้าจุดแปดห้าหนึ่ง ล้านคน เวอร์ชันดั้งเดิมของเรื่องนี้มีทั้งหมด สามสิบสอง ตอน แต่ต่อมาถูกลดเหลือ สามสิบ ตอน หลังจากที่เผยแพร่อย่างเป็นทางการแล้วก็ถูกลบไปอีกหนึ่งตอน กลายเป็น ยี่สิบเก้า ตอนตามข้อบังคับ เนื้อหาหลักของละครทีวีไม่ควรน้อยกว่า สี่สิบ นาทีต่อตอน และควรมี ยี่สิบถึงสามสิบ ตอนของละครทีวีไอดอลสมัยใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุด จะเห็นได้ว่าละครเรื่องนี้เป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง และทำไมต้องตัดออก สาม ตอน แน่นอนว่าสาเหตุหนึ่งที่อาจเป็นไปได้ที่สุดก็คือ การดำเนินเรื่องที่เต็มไปด้วยน้ำมากเกินไป ซึ่งอาจไม่ได้สำคัญกับโครงเรื่องมากนัก โดยทั่วไปแล้วละครหลายเรื่องมักจะต้องการเพิ่มเรื่องอื่นๆเพื่อสอดแทรกเข้าไป ให้กับคนดูในรูปแบบต่างๆ เพื่อเป็นการเพิ่มเนื้อหา เพราะยิ่งตอนยาวเท่าไหร่เวลาในการโฆษณาก็นานมากขึ้น และค่าโฆษณาก็จะสูงขึ้นอีกด้วย ต่อมาทันทีที่คำสั่งออกมา ผู้ผลิตประเมินว่าการลบควรจะเริ่มต้นขึ้นที่ สาม ตอน ที่มีความยาวประมาณ สอง ชั่วโมง ระยะเวลาโฆษณารวมประมาณ หนึ่ง นาที จากข้อมูลของ Mango Channel ค่าโฆษณาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น หยวน หรือ หนึ่งจุดห้าหนึ่งเจ็ด ล้านบาท ต่อวินาที สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ล้านหยวน หรือ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ล้านบาทต่อ สอง ชั่วโมง ตามข้อมูลของ Tencent นั้นมีตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง ห้าแสน หยวน ต่อวินาที หรือ ห้าร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดหกแปด แสน ถึง สองจุดหกหนึ่งหก ล้านบาท และค่าโฆษณาต่อ สอง ชั่วโมงก็คือ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านหยวน หรือ สองร้อยหกสิบเอ็ จุดห้าเจ็ดเจ็ด ถึง สามร้อยสิบเอ็ดจุดแปดเก้าสาม ล้านบาท จากข้อมูลข้างต้นเป็นเพียงราคาทั่วไป ตำแหน่งของนักแสดงไม่ว่าจะเป็นการผลิตขนาดใหญ่ เวลาในการออกอากาศและวิธีการออกอากาศของโฆษณา ล้วนส่งผลต่อราคาโฆษณาขั้นสุดท้าย แน่นอนว่าการตัดออกมากถึง สาม ตอนนี้ ก็ได้ทำให้รายได้ของพวกเขาหายไป หนึ่งร้อยถึงสามร้อย ล้านบาททีเดียวค่ะ อีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือ Tencent Video มีเพียง ยี่สิบเก้า ตอน และ Mango ที วี มีมากถึง สามสิบ ตอน ว่ากันว่า Mango ที วี ได้ตัดตอนพิเศษเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดที่มักจะพูดถึงกันอย่างดุเดือดก็คือ เซียวจ้านจะสามารถทำให้ละครเรื่องนี้กลายเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ของเขาได้อีกครั้งหรือไม่ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเวลาที่ละครทาง Mango ที วี ออกอากาศ ความพึงพอใจของผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ ยังแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่แข็งแกร่ง ชาวเน็ตได้ประทับใจฉากร้องไห้ของหยางจื่ออย่างมาก และยังมีความคิดเห็นดีๆเกี่ยวกับทักษะการแสดงของเซียวจ้านอีกมากมาย แน่นอนว่าสำหรับแฟนๆของเซียวจ้าน การปรากฏตัวของเขาก็เป็นจุดสนใจของทุกคนเช่นเดียวกัน ในตอนหนึ่งของละครโทรทัศน์ หลินจือเซียวกำลังพักผ่อนอยู่ในห้องพักของหมอ คุณหมอกู้เว่ยเข้ามาในห้องเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าในเวลานั้น หลังจากที่เขาปลดกระดุมเสื้อแล้วจู่ๆเขาก็พบหลินจือเซียว และรีบปิดมันไว้ แต่ทุกคนยังคงมองฉากนี้ด้วยแว่นขยาย แฟนๆหลายคนจับภาพหน้าจอเป็นพิเศษ ทำให้เกิดการพูดคุยอย่างดุเดือดบนอินเทอร์เน็ต ทุกคนบอกว่าฉากนี้เปรียบได้กับกุยเอ ตัวละครในเอ็ดฟอร์ดที่รับบทโดยเซียวจ้านที่กำลังถอดเสื้อในชายทะเล ชาวเน็ตบางคนถึงกับบอกว่าพี่น้องสองคนของตระกูลกู้นั้นหล่อมาก ในบทบาทของกู้เว่ยเป็นหัวหน้าศัลยแพทย์ของภาควิชาระบบทางเดินอาหาร ตัวละครของกู้เว่ยดูเย็นชาและเข้มงวด อันที่จริงแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่ที่มีน้ำใจและอ่อนโยน เซียวจ้านต้องจำคำศัพท์ทางการแพทย์มากมายในบทของเขา ในเกร็ดเล็กน้อยของซีรีส์เรื่องนี้ เซียวจ้านพยายามทำให้ดีที่สุด เขาจึงท่องบทของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า และหารือเกี่ยวกับรายละเอียดของบทกับผู้กำกับก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำอย่างเป็นทางการ เขาจะพูดคุยกับนักแสดงคนอื่นๆถึงวิธีการเล่นอย่างเป็นกันเอง นอกจากนี้เขายังขอคำแนะนำและรายละเอียดการดำเนินการที่เกี่ยวข้องจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมการจดบันทึกอีกด้วย ทำให้หลายคนได้เห็นความทุ่มเทและการทำงานหนักของเขา เซียวจ้านระมัดระวังและเอาใจใส่ในการเล่น เขามีการควบคุมรายละเอียดที่เหมาะสม เขากลายเป็นผู้ชายที่จริงจังและหล่อที่สุดในเวลานี้ เมื่อเซียวจ้านถ่ายทำเรื่องนี้เขาอยู่ท่ามกลางความร้อนแรงของเฉินชิงลิ่ง และงานของเขาก็เยอะมากในเวลานั้น สภาพโดยรวมของเซียวจ้านดูเหนื่อยมาก ดวงตาของเขาแดงก่ำและเหนื่อยล้าอยู่เสมอ และทักษะการแสดงของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่จับต้องได้ ละครเรื่องนี้เป็นละครเรื่องแรกหลังจากที่เขาระเบิดในเฉินชิงลิ่ง และฝีมือการแสดงละครของเขาอาจไม่แข็งแกร่ง เท่ากับเอ็ดฟอร์ด ในขณะที่ถ่ายทำละครเรื่องนี้ เซียวจ้านยังบันทึกรายการวาไรตี้เพลงของเรา ในซีซั่นแรกของซีซั่นอีกด้วย โดยรายการวาไรตี้นี้จะออกอากาศในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า ได้มีการบันทึกรายการในปลายเดือนกันยายน และเริ่มออกอากาศในต้นเดือนตุลาคม และสิ้นสุดในเดือนมกราคมปี สองพัน ยี่สิบ เมื่อเซียวจ้านเข้าร่วมกลุ่มเพื่อถ่ายทำละครเรื่องนี้ เขาไม่ได้บันทึกรายการวาไรตี้มานานกว่าหนึ่งเดือน และเขาได้เข้าร่วมเพื่อฝึกร้องเพลงประกอบละครระหว่างถ่ายทำกับหยางจือ พวกเขายุ่งมากเนื่องจากความร้อนแรงมากของพวกเขาในเวลานั้น เมื่อพูดถึงรายการวาไรตี้ซีซั่นที่ หก ของรายการวาไรตี้ Longing for Life ที่มีคุณเหอจ้งเป็นแขกรับเชิญก็เข้าเข้าสู่เวทีการถ่ายทำเช่นเดียวกัน อีเฉิง จางสีเฟิง และจางอี้ชิง ปรากฏตัวในไหหลำ เพื่อเริ่มบันทึกตอนแรกบนเกาะและมีสมาชิกเดิมทั้งหมดกลับมาเพื่อดึงดูดผู้ชม ตามแผนการเดินทางของเผิงอีจางในเดือนมีนาคม การบันทึกรอบแรกของ Longing for Life ซีซั่นที่ หก เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบ มีนาคม นอกจากนี้ปาปารัสซี่ยังได้ถ่ายภาพของหลิวห่าวหราน และเหวินซีที่ไหหนานอีกด้วย การบันทึกครั้งแรกเป็นไปด้วยดี และทั้งสองคนได้เดินทางกลับแล้ว ช่วงเวลาระหว่างการบันทึกทั้งสองก็คืออย่างน้อยครึ่งเดือน เผิงอีจางได้เข้าร่วมรายการบันทึกรายการวาไรตี้เพียงแค่สี่วัน และเวลาที่เหลือเป็นการถ่ายทำของในทีม ซึ่งหมายความว่าการบันทึกรายการครั้งต่อไปอาจจะเป็นในเดือนเมษายน สำหรับผู้ชมจำนวนมากและแขกรับเชิญจะบินตามมาในภายหลัง ได้แก่ ตีลี่เลอป่า ไปจิงถิง หยางจือ หวังอี้ป๋อ Happy Camp Family Returning และแขกรับเชิญบางส่วนจากหมิงเฉิน ตีลี่เลอป่าเป็นนักชิมที่รู้จักกันดีและมีความเข้ากันได้ดีกับรายการในระดับสูง หยางจือแสดงได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นที่แล้ว และมีแนวโน้มที่จะได้รับเชิญให้เข้าร่วมการแสดงอีกครั้ง ไปจิงถิง หวังอี้ปอและสมาชิกของหมิงเฉิน มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณเหอจง แม้ว่าดาราที่กล่าวมาข้างต้นนั้นยังไม่ได้ตอบรับคำเชิญ แต่ติงเฉิงซินและเซียวจ้านมีแนวโน้มที่จะเข้าร่วมมากกว่า อย่างแรกก็คือ ติงเฉิงซินเขาได้รับการยกย่องอย่างสูงจากแมงโก้ทีวี เขาได้รับเลือกให้เป็นพิธีกรในรายการ Happy Camp ในครั้งแรก และจากนั้นเขาก็กลายเป็นสมาชิกของครอบครัวสุขสันต์ ในขณะเดียวกันก็มีข่าวจากคนวงในแจ้งว่า ทีมรายการ Longing for Life กำลังติดต่อกับเซียวจ้าน โดยหวังว่าจะเชิญเขาเข้าร่วมในตอนแรก มีรายงานว่าเซียวจ้านกำลังถ่ายทำอยู่ในทีมของทะเลในฝัน โดยสถานที่ที่ถ่ายทำของเขาอยู่ที่ไหหนาน ซึ่งตรงกับสถานที่ถ่ายทำของ Longing for Life การมีส่วนร่วมในรายการนี้ของเขากับหยางจือจะสามารถเป็นการประชาสัมพันธ์ของซีรีส์เรื่องใหม่ของเขาได้อีกด้วย และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ